สวัสดีครับพบกับเรา Sport
สวัสดีครับ Sport Sci Go
Go ครับผม
ครับพวกเรามาจากคณะพละศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
ครับผมครับในปัจจุบันครับคนไทยได้หันมาดูแลรูปร่างและสุขภาพของตัวเองมากขึ้นครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาสุขภาพที่ไม่ดีและรูปร่างที่
อ้วน
ครับผม
นอกจากส่งผลให้รูปร่างอ้วนแล้วนะครับ ยังส่งผลกระทั่งมากระทบโรคภัยไข้เจ็บยกตัวอย่างได้เช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคความดันโรคกระดูกและต่างๆอีกมากมายนะครับ นอกจากนี้นะครับ
ครับ
ยังส่งผลกระทบทางด้านอื่นอีก เช่น
เช่นครับการวางตัวในสังคมครับความมั่นใจในตนเองครับการวางตัวต่อเพศตรงข้ามครับและปัญหาสวัสดิการของรัฐและปัญหาอื่นๆมากมายครับ
จึงทำให้ทางกลุ่มของเราเล็งเห็นว่าปัญหาความอ้วนนี้อาจจะส่งผลกระทบทางด้านอื่นๆ ได้อีกครับ
ครับผมทางกลุ่มเราเลยมีจุดประสงค์ที่จะค้นคว้าหาสาเหตุและวิธีการแก้ปัญหาครับเพื่อที่จะบรรเทาปัญหานี้ให้น้อยลงครับครับผม
ครับต่อไปครับ เชิญชมพบกับชุดสำรวจของพวกเราเลยครับ ไปชมกันเลย
ไปชมเลย
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่ เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก
สวัสดีครับวันนี้เราจะสัมภาษณ์ เกี่ยวกับคนอ้วนนะครับนี่เราอยู่กับคนเก่งนะครับอยากให้คนเก่งแนะนำตัวให้ ฟังครับ
สวัสดีครับ ชื่อเก่งนะครับ อยู่วิศวะโยธาปีหนึ่งครับ
วันนี้เรามาสัมภาษณ์คำถามแรกนะครับ คุณเก่งคิดว่าความอ้วนของตนเองมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีปัญหานะครับทำให้ตัวเองไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับ แล้วก็ดูแบบ เทอะทะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ครับ
อ๋อแล้วความอ้วนของคุณเก่งเนี่ยมีแบบความสร้างความเดือดร้อนให้คนรอบข้างบ้างหรือไม่
ก็ไม่ค่อยสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับ ก็ยกเว้นแค่แฟนครับ แฟนบ่นครับว่าอ้วน
อ๋อครับแล้วคุณเก่งคิดว่า
อ๋อครับ
เคยคิดที่จะลดน้ำหนักบ้างไหมครับ
ก็เคยคิดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลดอยู่ครับ แต่แต่ก่อนนี้เคยลดได้ประมาณ69กิโล
ครับ
ก็ตอนนี้ก็75ครับ
โอเคครับแล้วคิดว่าวิธีที่ลดน้ำหนักอยู่ครับคิดว่าถูกวิธีหรือเปล่าเลยครับ
ก็ ไม่ถูกวิธีนะครับน่าจะผมคิดอย่างนั้นก็ถ้ากลัวลดได้ถูกวิธีก็คงจะผอมไปแล้วครับ
ครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณคุณเก่งมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์กลุ่มเป้าหมายนะครับรบกวนแนะนำตัวด้วยครับ
ครับ ชื่อนายประชาพงศ์วัฒนกิจครับ
ครับแล้วพี่เคยคิดจะลดความอ้วนไหมครับ
อ๋อเคยครับ
คือ
ออกกำลังกาย
แล้วพี่เคยทำแบบสำเร็จไหมหรือพี่ทำได้นานกี่เดือนประมาณนี้
อ๋อ ก็ทำอยู่ตลอดครับ ตอนแรกอ้วนกว่านี้ครับ
อ๋อประมาณกี่โลครับ
ได้มา จาก91เหลือ80ครับ11โลครับ
ครับโอเคงั้นก็พี่สู้ๆนะฮะ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มปัญหาความอ้วนในสังคมไทยนะครับ วันนี้เราจะมา สัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่างนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายอนบกิมชวนนะครับผมเรียนอยู่ชั้นปีที่1ครับคณะสังคมศาสตร์เอกสังคมศึกษาครับ
งั้นผมขอเรียกคุณว่าคุณนบได้ไหมครับ
ได้ครับผม
เรามาเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่าครับ คุณคิดว่าความอ้วนของคุณนั้นส่งผลกระทบต่อคุณนบยังไงบ้างครับ
ก็ในชีวิตประจำวันเนี่ยครับก็จะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายแบบว่าการที่จะไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะเชื่องช้ากว่าคนอื่นสักเล็กน้อยอะครับ
ครับผม อืม
ส่วนเรื่องที่สองนั่นก็คือเรื่องของกลิ่นตัวครับที่อาจจะมีบ้างนะครับที่อาจจะมากกว่าคนปกติทั่วไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ครับ
ในเรื่องของการที่เราจะออกกำลังกายครับมันจะทำให้เราเหนื่อยเหนื่อยง่ายอะครับ
ครับ แล้วคุณนบเคยคิดจะลดน้ำหนักบ้างไหมครับ
ก็เคยคิดนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็เคยลดน้ำหนักครับแต่ว่าก็กลับมาที่เดิม
ต่อไปข้อท้ายคุณนบคิดว่า คุณนบรู้จักวิธี ลดความอ้วนอย่างถูกวิธีไหมบ้างไหมครับ
ก็ผมว่าการลดน้ำหนักที่แบบว่าถูกวิธีผมว่าผมยังเข้าไม่ถึงครับที่ผมเคยลดก็คือแบบว่าเป็นแบบการงดอาหารนะครับงดอาหารเย็น
อืม อ๋อ อ่า
แต่นั่นก็คือมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความอ้วนนะครับ ในปัจจุบันมีคนอ้วนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก เนื่องจากกินอาหารประเภทจังฟู้ดของมันของทอด ของหวาน และไม่ยอมออกกำลังกายกันนั่นเองนะครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ใหญ่ครับ เพราะนอกจากทำให้เราอ้วนแล้ว ยังทำให้เราขาดความมั่นใจในตนเอง มีโรคต่างๆตามมา เช่น โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดัน และโรคต่างๆ อีกมากมายครับ จากกลุ่มเป้าหมายที่เราได้ทำการสำรวจมานะครับ เราก็ได้ทราบสาเหตุของการที่เขาอ้วนนั่นก็คือ กินและไม่ยอมออกกำลังกายครับ และขาดความรู้เรื่องการลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี แล้วเรามาทราบวิธีลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีจากผู้มีประสบการณ์การลดน้ำหนักกันจริง ๆ ดีกว่านะครับ ครับ
ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีด บิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ทางด้านการออกกำลังกายครับ พี่เกณฑ์ครับ พี่เกณฑ์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อนายกฎเกณฑ์สู่โอกาสนะครับชื่อเล่นชื่อเกณฑ์ครับตอนนี้ศึกษา อยู่คณะพลศึกษาปีที่3แล้วครับ
โอเคครับ ปัญหาของคนอ้วนนั้นมีสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างครับพี่
สำหรับพี่คิดว่าเกิดจากการที่กินอาหารที่ มีไขมันเยอะๆกินเยอะแล้วก็ไม่ออกกำลังกายครับก็อาจจะทำให้เป็นเกิดโรคอ้วนได้ครับผม
การลดความอ้วนง่ายๆสำหรับพี่นี่ช่วยบอกเพื่อนๆพี่ๆหน่อยครับ
ก็หยุดตามใจปากตัวเองครับกินในอาหารที่แบบว่าพอดีไม่กินเยอะจนเกินไปแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับผม
เออผลเสียของคนอ้วนนี่มีอะไรบ้างครับ
พอ เราเริ่มอ้วนนะครับผลเสียที่ตามมาก็คือจะมีโรคประจำตัวเข้ามาในตัวเราแล้วก็จะมีแบบว่าป่วยบ่อยขึ้นนะครับ ครับ
การออกกำลังกายง่ายๆนี่สำหรับคนทั่วไปนี่มีอะไรบ้างครับ
ก็ อาจจะแบบเข้าฟิตเนสหรือจะวิ่งก็ได้ครับ แบบ สักอาทิตย์ละ3 ถึง 4 ครั้งนะครับกำลังดีครับผม
แล้วปกติการออกกำลังกายของพี่นี่ส่วนตัวมีอะไรบ้างครับ
ปกติแล้วพี่เป็นนักกีฬาอยู่แล้วก็ปัจจุบันพี่ก็เข้าฟิตเนสในตอนเย็นแล้วก็อาจจะมีซ้อมรักบี้ตอนเย็นบ้างครับ
แล้วนานไหมครับกว่าจะได้รูปร่างที่ดีถึงตอนนี้ครับนานไหมครับในการสร้าง
มันทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับว่าอย่างที่เขาบอกครับว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างวันเดียวครับร่างกายคนเราก็เหมือนกัน เราต้องใช้เวลามีความอดทนครับ
ขอสามคำแบบเหมือนแทนตัวพี่ครับ ในการออกกำลังกายครับ
มันใหญ่มากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับผมมาจากตัวแทนกลุ่มโรคอ้วนในสังคมครับจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ประสิทธิ์ครับอาจารย์ประสิทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
ครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ช่วยแนะนำตัวให้นิดนึงได้ไหมครับ
ครับผมอาจารย์ว่าที่ร้อยตรีดรประสิทธิ์ปิยทุมนะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับคณะพลศึกษานะครับผม
ครับผมครับวันนี้ ทางผมครับจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ประสิทธิ์เกี่ยวกับความอ้วนในสังคมไทยครับ
อืม
ก็ ผมจะสัมภาษณ์ว่าอาจารย์ประสิทธิ์คิดว่าตอนนี้ความอ้วนในสังคมไทยครับ จะเกิดผลกระทบอะไรได้บ้างครับจากความอ้วน
โอ้สำหรับโรคอ้วนนี่ถือว่าเป็นโรคที่ เป็นภัยคุกคามนะในสังคมไทยเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้ความเจริญก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีเนี่ย
ครับผม ครับผม
มันทำให้ เด็กหรือแม้แต่วัยผู้ใหญ่ก็ตามมันมีการเคลื่อนไหวร่างกายลดน้อยลง
ครับผม
ซึ่งเมื่อเรามีการเคลื่อนไหวน้อยลงเนี่ยแต่เราบริโภคอาหารในปริมาณที่มากเกินความจำเป็นเนี่ย นะครับมันก็ส่งผลทำให้คนในสังคมเนี่ยนะครับ มีแนวโน้มที่จะมี น้ำหนักเกินเกณฑ์
ผม
นะครับซึ่งเมื่อมีน้ำหนัก มากขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลต่อในเรื่องของสุขภาพหลายอย่างเลย โดยเฉพาะโรคอ้วนอ่ะที่นิสิตได้กล่าวไว้เนี่ยมันทำให้เป็นภัยคุกคามเงียบๆนะเพราะการเป็นโรคอ้วนเนี่ยมันจะทำให้เกิด โรคอื่นตามมาเช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานความดันอะไรพวกนี้
ครับผม
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับแนวโน้มว่าสังคมไทยเนี่ย นะครับ มีโอกาสที่จะเป็นโรคอ้วนมากขึ้น
อืมครับผมแล้วการที่เราจะลดความอ้วนได้เนี่ยครับอาจารย์เราต้องปฏิบัติยังไงครับ
ง่ายๆเลยก็ใช้หลัก3อนะ
ครับผม
อาหารออกกำลังกายแล้วก็ในส่วนของอารมณ์เนี่ยอาหารเนี่ยสิ่งสำคัญคือว่าถือว่าเป็น 70% เลยที่ทำให้คนเราเนี่ยอ้วน นะครับการรับประทานอาหารเนี่ยนะครับถ้าเรารับประทานอาหารที่มากเกินความจำเป็นเนี่ยนะครับมันก็เกิดการที่เราสะสม ในร่างกายนะครับโดยเฉพาะพวกของมันของทอดของหวาน นะพวกนี้ก็จะทำให้มีปริมาณไขมันในร่างกายสะสมเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับอที่2คือการออกกำลังกายเนี่ยการออกกำลังกายก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับที่มันจะช่วยในเรื่องของการใช้พลังงานในร่างกายประมาณนัก20เกือบ 30% เนี่ยนะครับถ้าเราจะ ควบคุมน้ำหนักตัวเนี่ยเราก็ควบคุมในการออกกำลังกายก็คืออย่างน้อยสัปดาห์ละ3วัน นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการออกกำลังกายที่เน้น aerobic exercise นะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินวิ่งว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานนะครับ30นาทีต่อเนื่องเป็นต้นไปและสุดท้ายอที่3คืออารมณ์เนี่ยก็คือการปรับพฤติกรรมของเรานะครับพฤติกรรมหลักๆเนี่ยเช่นนะครับ เรารู้สึกหิวอยากกินนะครับในกลางคืนอะไรเงี้ยเราก็ปรับหรือการที่เราปรับในเรื่องของเรารู้ว่า เราจะเดินทางไปตำแหน่งใดก็ตามเนี่ยนะครับมันผ่านร้านอาหารที่มีอาหารที่เราชอบเนี่ยเราก็เปลี่ยนพฤติกรรมหรืออาจจะปรับในเรื่องของการเพิ่มการใช้พลังงานมากขึ้นนะครับเช่นการขี่จักรยานนะครับไปทำงานหรือขี่จักรยานมาเรียนหนังสือ หรือเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์อะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เรามี activity มากขึ้น
ครับและนี่คือส่วนหนึ่งของปัญหาโรคอ้วนในสังคมไทยครับต่อไปก็เดี๋ยวเชิญพบกับคนต่อไปครับที่จะไปสัมภาษณ์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ วิธีลดน้ำหนักมีอยู่หลากหลายวิธีครับ แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอเพียงแค่ 4 วิธีง่ายๆครับ ถ้าคุณทำตามรับรองได้ผลแน่นอนครับ 1 ครับ ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-4 วัน วันละ 30 นาที ไม่เกิน 1 ชั่วโมงครับ 2. ฉลาดในการกินครับ ฉลาดในการกินก็คือให้คุณลดปริมาณของมันของทอดของหวานขนม ต่างๆครับ แค่ลดปริมาณนะครับ ห้ามอด ถ้ายิ่งคุณยิ่งอดคุณจะยิ่งอยาก กินได้ครับ แต่กินในปริมาณที่เหมาะสม ถ้ากินเยอะเกินร่างกายจะสะสมเป็นไขมันครับ ข้อ 3 ต้องใจเย็นๆครับ ค่อยเป็นค่อยไป บางคนไปอดข้าว อดอาหารต่างๆ อดของที่ตัวเองอยากกิน แล้วไปออกกำลังกายอย่างหักโหม ผลที่ได้ก็คือคุณผอมครับ แต่ทำให้เสียสุขภาพ และที่สำคัญครับ ถ้าคุณ ทำไปสักเดือน 2 เดือน จะส่งผลให้เกิด yoyo effect ครับทำให้กลับมาอ้วนเหมือนเดิมครับ ครับ ข้อ 4 เลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเองครับ ก็คือเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเอง เช่น คุณชอบวิ่ง คุณก็ไปวิ่ง คุณชอบปั่นจักรยาน ก็ไปปั่นจักรยาน คุณชอบเข้าฟิตเนส คุณก็มา ออกกำลังกายในฟิตเนสก็ได้ครับ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักครับ แล้วคุณจะไม่เบื่อ คุณจะรักในการออกกำลังกายครับ สุดท้ายครับอีกอย่างหนึ่งอยากฝาก ท่านผู้ชมครับ คือบางคนเข้าใจว่าหลัง6 โมงเย็นต้องอดข้าว อดของที่ตัวเองอยากกินอดนั่นอดนี่ผมถามนะครับ ร่างกายคนเรารู้ได้ไงครับว่าต้องอดข้าวหลัง6 โมงเย็น ร่างกายคนเราไม่มีนาฬิกาครับ หิวก็กินไปเลยครับแต่กินในปริมาณที่เหมาะสมครับ แล้วคุณจะผอมลงอย่างแน่นอนครับ
ครับนอกจากวิธีการลดความอ้วนอย่างถูกวิธีด้วยการควบคุมอาหารและออกกำลังกายควบคู่ยังมีวิธีการเอาพาความอ้วนด้วยการแต่งตัวนะครับ
ขอเชิญพับกบเฮ้ยพบกับ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแต่งตัวของกลุ่มเราเลยครับไปกันเลย
Let's go.
สวัสดีครับผมมาสอนวิธีการพาความอ้วนเพื่อเพิ่มความมั่นใจในตัวคุณ ให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น เรามาเริ่มกันเลย นี่ครับเลือกเสื้อที่มีสีทึบครับอำพรางรูปร่างของคุณได้ดีครับผมนี่ครับ ตัวที่สองครับเสื้อแขนกุดเนี่ยคุณควรจะเลือกขนาดเสื้อที่ใหญ่กว่าคุณนิดหน่อยครับ นี่ครับในตัวที่สามนะครับ นี่ ถ้าคุณไม่มี เสื้อที่มันมีทึบๆครับผม คุณเอาเสื้อนี่ครับใส่คลุมไปเลยครับ แล้วคุณจะไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ผมล้อเล่นนะ โอเค ในตัวนี้ครับ เสื้อนี้ครับผมไม่แนะนำให้ใส่เลยครับเพราะว่ามันมีสีที่ฉูดฉาดเป็นจุดเด่นของคุณครับผม นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ก็ไม่แนะนำเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่ยืด มันใส่สบายก็จริงครับแต่พอคุณใส่เนี่ยมันจะเห็นรูปร่างของคุณเนี่ยชัดเจน ในส่วนของกางเกงครับ แนะนำให้ใส่กางเกงขายาวครับพวกกางเกงยีนกางเกงสีกรมสีทึบครับ ถ้าเกิดคุณใส่ขาสั้นเนี่ย จะเห็นรูปร่างของคุณ ทำให้คุณดูไม่ค่อยดีครับ สุดท้ายครับเป็นตัวแว็ก เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจในตัวคุณให้คุณดูดีมากขึ้นครับ ครับผม แล้วก็ที่ผมอยากฝากไว้ครับผมขอให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น ออกกำลังกายให้หนักกินให้น้อย ขอบคุณครับ ครับและหลังจากการถ่ายทำครั้งนี้พวกเราคิดหวังว่าการถ่ายทำวันนี้จะให้ผลประโยชน์ไม่มากก็น้อยต่อผู้ที่ได้รับชมนะครับ ขอขอบคุณที่ได้รับชมนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วพวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ